โอ้ยเดี๋ยว backflip โอ้มึง
ท้าย
เฮ้ยใครตายไม่รู้เราไปแล้วไป
โอเคมาวันนี้เราก็จะมาแข่งรถกันนะโอ้โหแต่ละคน เลือกแต่ละคันมา
เดี๋ยว
มาเลย
รถเราฝังอยู่ใต้
ยังไม่
ไปแล้ว
อันนี้เต็มตัวนะครับแบบนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่รู้ว่ารวมไปแล้ว
เฮ้ยทำไมรถเราอยู่ใต้ดินอ่ะ
อ้าวใครตก
กดตัวอาค้างเลยโอ้ แล้วมาก็เทเลยโอ้ โอ้
What the fuck
โอ้ shit โอ้ shit ไปโอ้ย
รถกูเป็นอะไรเนี่ย
ชิบหายแล้วหงายท้องสิลูกหงายท้องสิ
โอ้ โอ้
เฮ้ยรถกูอยู่ใต้ดินว่ะ
กด F ค้างกด F ค้างครับ
โอ้ แบบอะไรวะเนี่ย
อย่าระเบิดอย่าระเบิด
โอ้พี่ว่า
อย่าระเบิด โอ้ดัน
แต่ละคน
โอ้ฟิวรอด
ตาย
เดี๋ยวพี่เต้ วันนี้โอ้ลาก่อน
ตกมาข้างล่าง
ครับจริงขับช้าๆผมปล่อยคีย์บอร์ดยังไม่รอดเลย
ไอ้ตกมาข้างล่างทำไงวะ
มาแล้วโอ้ วันดีปีวะ
กด F ค้างเลย
เอ้ย
โอ้ยตีลังกา
เหยียบแล้วไม่รอด
เริ่มใหม่เลยเหรอ
วิวกดใช้พุทธไงนะ
อะไรนะกดตัว E กดตัว E
ไปแล้วไปแล้ว
เก็บอะไร
บีบแต่รัวๆแล้วตอนนี้ โอ้ เอ้ยตรงนู้นใครตรงนู้นใครผมเห็นรถ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
ตามหลัง
ผมเห็นรถโอ้ชิบ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไป
ขึ้นขึ้น
มาแล้วกูมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว backflip โอ้มึง
ท้าย
เฮ้ยใครตายไม่รู้เราไปแล้วไป
โอ้มันเริ่มใหม่แล้ว
แม่ลูกแม่
อย่าระเบิดอย่า
เรียบร้อย
เดี๋ยวออกมาแบบอารมณ์ประมาณเล่นรถไฟเหาะอันเนี้ยมันเสียวเสียวเวลาตอนลงกับบรื้อเลย
ทางตรง
ไอ้เฮียแล้วลงไงวะเนี่ย
แล้วกูขึ้นมานี่กูจะ ลงไงเนี่ย
โอ้โหแล้วเริ่มใหม่
ลงยากใช่ไหม
มัน
ลงมาปกติแล้วปล่อยคีย์บอร์ด
รอดว่ะรอดว่ะ
ลงมาปล่อยคีย์บอร์ดเลยครับนั่นคือสิ่งที่ผมทำ
ต้องเอาไอ้ท้องลงเอาท้องลงอันนี้
ท้องลงอ่ะรู้กูติดอยู่บนไอ้เนี่ยดาดฟ้าเนี่ยกูจะลงไง
ไปแล้ว เพิ่มความแรง
ขับมาเลยครับขับลงมาเลยครับจากดาดฟ้าเลยครับลงมาได้ฮะ
มันลง
นี่ safe landing เดี๋ยวก่อนคันนู้นนะอย่าเพิ่งเข้าเส้นชัย
ลงได้
โอ้ย
แต่ตอนนี้ผมขึ้นเขาไม่ได้
เขาขึ้นไปเร็ว
โอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้ทำไมเขาไปเร็วจังเลยขึ้นเขาอย่างง่ายดายเราต้องไปบ้างละ
กดยังไง
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวขับยาก
ว้า
เลย
นี่ขับ so hard มากคันนี้ไม่ใช่คันนี้หมายถึงไอ้ด่านนี้
เราจอดรอก่อน
โอ้
รอหน้าเส้นชัยเลย
รออยู่หน้าโอ้โห
โอ้ยรถระเบิด
เกิดอะไรขึ้น
รถเขาระเบิดเธอตรงเส้นชัยพอดี
เอา
เฮ้ยใครมาเนี่ยอ๋อคนเดิม
เรากิ้งกันอยู่นี่
กิ้งไปเลยกิ้งไปเลย
รู้สึกว่าลงทางนี้ระเบิดไหม
โอ้นี่เราจะมารอเส้นชัยดีกันเนี่ย
เอาหน้าลง
เรารอดแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้วไปละไปละไปละ
รอจอดรอจะเพิ่งเข้าชิบหายจะเข้าเลยเหรอ
รถไฟมาปะเนี่ยเดี๋ยว
โอ้โห
เฮ้ยที่หนึ่งเฉยอ่ะ
ที่สองเฉยเลยโอ้ไม่ได้ระเบิด
ที่โหเฉยเลย
กดระเบิดแม่งเลย
รถแม่งระเบิดเฉยเลยว่ะ
กลายเป็นว่าตอนแรกรถติดใต้ดินกลายเป็นที่หนึ่ง what the
ไม่ทันแล้ว
โอเคมาตาสองมาเลย
โวะเลือกรถอะไรวะ
โอ้โหแต่ละคัน
อ้าว
ไหนคันไหน
โอ้ฟิวแม่งกับรถบานๆเลยว่ะ
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
คันนี้
เฮ้ยทุกคนช่วยกันลุมฟิวลุมมันลุมมันลุมมันลุม
ตื้อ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 โอ้
เออ
ทำไมรถมันแรงจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้แล้วก็ขันไม่หยุดเลย
เปลี่ยนเลย
เอาเลยมาตอนนี้พร้อมแล้ว
จะทำร้าย
ไปแล้วก็
เรียบร้อยฟิวเก็บไปหนึ่งครับ
โอ้ยใครชนกู
ปืน
รถยิง
เฮ้ยอย่ายิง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 
เก็บมาแล้วจ้าเก็บมาแล้วจ้า
โอ้ยยัง
นี่ยางรถ
โอ้โหดิฟเลย
มาคันที่สองต่อไปใครจะโดนเก็บ
อ้าวชิบหาย
อย่า
มาแล้วคาบุโตะคาบุโตะ
พี่บอสทำอะไร
สวัสดีครับ
ผิดรู เข้าผิดรู
ก็ผิดรู ไหนคันที่สามคันที่สามโอ้อยู่นู่นเอง
โอ้โหไปสักไกลเลยวะเต้
เย้ยิงล้อแม่งเลย
กูต้องเพนไงกูต้องเพนไง
โอ้แม่งกลายเป็นที่โหลไปเลยเมื่อกี้ยังนำอยู่แท้
ฟิลลี่มัน
ยิงล้อแตก
ยิงล้อได้ด้วยเหรอ
ได้
ยิงยังไงวะ
โอเคต่อไปคนต่อโอ้โห
ไงล่ะ
โอ้โหโอ้ยระเบิดเลย
กระจาย
โอ้ ยิงล้อยิงล้อ
ยางแตก
ยางแตก
นั่นไงยางแตก
ยางแตกเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยไม่มีใครมาเลยว่ะ
มันเล่นเอาไว้สาหัสมาก
อะไรเนี่ยยิงยิง
นี่
ทำไมเขาสนุก
ดูเขาดูเขา
โอ้โหระเบิด
ยางนี่โอ้โหหายไปอันหนึ่ง
คือเหรอหรือว่าอะไร
มารีบหนีแล้วเดี๋ยวไม่ทันเฮ้ย
เอือ
ยิงไม่โดน
ไม่มีว่ามีนิสายอยู่
หน้าหาย
ผมยิงพี่วอฟใช่ไหม
โอ้โห
นี่คือผมอยู่ที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยเกลือ
ไม่รู้ฮะ
ที่หนึ่งที่เขาชิวนะเนี่ย
หน้าสั่นเลย
คนอื่นเขายิงกันจนจะตายที่หนึ่งที่ขับโอ้
ยิงยิง
ยังมันมีเซอร์ไพรส์อยู่หน้าเส้นชัยคอยดู
จะดีเหรอ
ปุ่ม
กูเก็บซ่อมก่อนเดี๋ยว
โอ้โห
เยี่ยมกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เก็บซ่อมอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้เก็บซ่อมแล้วช้อนนะพี่ไม่เก็บเหรอ
<laughs> เอาให้ครบเลยไหมเอากับข้าวไหม หอยแครงหอยแมงมุมปลาตัวนึงแม่กอง
เอ้ย
โอ้โห
เรียบร้อยจูลี่กระจาย
ว้าย
ขอไปก่อน
อย่าเจ็ดอย่ายิงกู
ที่ซ่อมอยู่ไหนเนี่ย
ได้เรามิตรภาพไม่ขาดหาย
โอ้ ย
เฮ้ยเจอที่
อย่าเบียด
มิตรภาพ
ซ่อมแล้ว
ที่รักอย่าเบียด
ที่ซ่อมแล้ว
ที่รักอย่าเบียดกูไอ้สัส
เออนั่นแหละ
ที่รักอย่าเบียด
เดี๋ยวไปครับไปครับ
เดี๋ยวปล่อยระเบิดลงข้างหลัง
เอ
ฮัลโหลฮัลโหล
ข้างหลังข้างหลังเจ็ดหลัง
ฮัลโหลฮัลโหล
กูทำไม
ฮัลโหล ฮัลโหลนี่ขับเลี้ยว
โอ้ยเกือบชิบหาย่
นี
ซอยนี้ไว้ซอยนี้
ไปแล้วไป
โอ้ย
โอ้
แล้ว
โอ้ย
เต้นหัว
กระเด็น
ตัวกระจายเลย
ใครยิงวะใครยิงวะเมื่อกี้
ใคร ล้อมันก็ปั่นอย่างนี้จะขับวะเนี่ย
อืม
ชิบหายแล้ว
ดันหน่อยดันหน่อย
เอ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบชน
เอ้า ทำไมเนี่ย
ตอนนี้ยังชิวอยู่ยังชิวอยู่ผมยังไปได้อยู่
เจ็ดลูกปืน
โอ้โห
เฮ้ยรีบหนี
สม
อ้าวกำ
หาย
โอ้ไม่
เบรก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 
หาย
ได้
กู
ผมยิง
เดี๋ยววะ
แก
โอ้มันแบบมันไกลยังวะ เดี๋ยว
แม
เหมือนไม่โดนเลยว่า
น
อือหือ
โอ้ข้างหลังตามมาอีกแล้วโว้ย จะยิงอะไรกันนักกันหนา
แย่ง
เฮ้ยเดี๋ยวขับตกลง ตกสะพาน
ไม่น่าเบียดเยอะ
เสร็จโกยังจังหวะนี้
แซงแล้วฮะ
โอ้ยตกด้วย
ไม่เว้ยรีบเร่งแล้วเหยียบแล้ว
รอด้วย
<laughs>
ข้างหน้ามีที่ซ่อมมาสั่ง
เหยียบแล้วโอ้ ดีแล้ว
เหยียบเหยียบเหยียบมีกดเทอร์โบไหมเนี่ยจะกดไนตรัสซะหน่อย
โอ้ยเหิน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 
เอ้ยเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด
เฮ้ยฟิว ร้านเต้าหู้ร้านนี้อร่อยมากเลยอะ
ไม่
อันนี้อร่อย
แวะก่อนแวะก่อน
แม็กกินก่อนปะล่ะ
เพิ่งรู้สึกปาระเบิดไม่โดนสักคนเลย
มึงเดี๋ยวจะยิง
ไม่หนีแล้วหนีแล้วเหยียบแล้วเทอร์โบเต็มเลย
อยากจะยิง มัน
มาแล้วมาแล้วไม่ยอมใคร
ไม่มาอย่ามา
ให้มาตามหลังนะครับ
ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโอ้โหแม่งโคตรไกลอ่ะ กูรู้งี้กูเข้าเส้นชัยดีกว่าวะ
จะไกลไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะพี่เส้นชัยมันอยู่ไกลมากครับพี่
เอาล่ะ
มันไกลอย่างงี้วะเนี่ย
เนี่ยยังไม่ถึงเนี่ยอ๋อถึงแล้วเดี๋ยวจอดรอหน้าเส้นชัยก่อนดีกว่า
เออต้องจอดรอฟิวอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ต้องจอดรอ จอด
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่ง
เอาหลังเข้าอะ เอาอะไรเอาหลังเข้าด้วยอะ
ทำไมมันไกลจังวะ
อ้าว
คนอื่นนี่แค่เข้าเอาเข้าเอากู ตามไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอเคมาแล้วมาเปลี่ยนไปที่เกมบ้าง
มันเล่นไงอ่ะ
อันนี้ Beast vs Slasher อันนี้ก็คือต้องอย่าให้โดนฝ่าย Beast ฆ่านั่นเองนะคะ
แล้วฝ่ายไหนคือฝ่ายบีจุด
ฝั่งผมพี่เต้กับผมจะเป็น Beast นะครับส่วนพวกผมเนี่ยจะไปยึดคะแนนไอ้ยึดแต้มไปเนี่ย ครับแล้วก็สำหรับฝ่าย Beast กดไอเนี่ยไอ spacebar ค้างไว้อะแล้วก็มันจะประจำ
โอ้มันกระโดด
ผมกด E แล้วมีแสงอะไรไม่รู้ว่า
ไม่แห่ ถ้าเจอเรายิงได้เลยใช่ไหมฝั่งนู้น
ใช่ใช่
โอ้โอ้ Junior Master นี่เขา warp ได้เหรอฮะ
ไม่รู้อ่ะ
skill ใหม่
ผมกด E
เห็น
กด E แล้วภาพมันเขียวน้ำเงินน้ำเงินนะ
เฮ้ยเสียงปืน
ฟิวลุย
แล้วลุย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  แต่ว่าประเด็นคือผมยัง super jump ไม่ได้เลยตอนนี้
ผมว่า super jump ไม่ได้เหมือนกันวะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
ฟิวครับ
ดูเรื่องเลย
ตัวผมกด E แล้วมันเป็นอะไรไม่รู้อะ
super
กระโดดไม่ได้หนักเกิน
super jump ไงวะ อ๋อนี่กดมาขวาพี่กดมาขวาแล้วก็กระโดด
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงโอ้โห
โอ้
รู้แล้วที่ละ
โอ้ยเลือดลดด้วยเวลากระโดดสูง
เฮ้ยเหี้ยชิบหาย
ให้กดตัว E
พี่ค่อยๆยึดจุดค่อยๆยึดจุดค่อยๆยึดจุด
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
เออหายไปไหนอะ
อยู่ในใจเสมอ
เราจะทุ่มอยู่ในใจอ้าวชิบหาย
เกือบตาย
อ้าว
เฮ้ยคืออะไรวะ
นี่พี่
ก็คือมันจะมีวงกลมสีฟ้าไอ้สีเหลืองเห็นไหม
มันจะมีวงกลมสีเหลืองให้พวกผมเก็บอยู่แล้วก็พวกพี่ต้องพยายามฆ่าผมกับพี่เต้ให้ได้นะครับโอ้ย
โอ้ยไม่น่าไปบอกเลย
กูกลัวก็ได้ โอ้โห
ไหนไหนไหนอยู่ไหนออกมาออกมา
ไม่ออกหรอกพี่ โอ้
สามารถได้
ไว้มันโดดไปไหนวะแม่งไวเป็นลิงเลย
กระโดดลงน้ำไปเหี้ยขึ้นไงเนี่ย
พี่หาทางขึ้นบก
มาโดดขึ้นมา
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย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  โอ้โห
กูจะยิงใครไม่ได้เลยเนี่ย
ขึ้นหลังคาไปแล้วขึ้นหลังคาไปแล้ว
ยังวิ่งงงอยู่เลยเนี่ย
นี่อยู่บนนี้อยู่บนนี้พี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ไหนไหนไหน
ผมมีกล้องอะไรวะมันส่องแล้วเจอ
มีกล้องด้วยชิบหายแล้ว
อยู่ด้านบนเนี่ยครับด้านบน
ขึ้นเป็นยังไงวะเนี่ย
เนี่ย
โอ้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงวะวิ่งวิ่งวิ่ง
ทางมันก็ปวดหัวเหลือเกิน
ครับปวดตา
เอโดถ้ามึงปวดหัว
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวขอไปสอยลิงหน่อย หา
ฟิวล่อไว้ฟิวล่อไว้เดี๋ยวพี่เก็บให้
มาผมจะแย่แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วทางนี้ทางนี้
ตัดอยู่ก่อนแล้วกัน
โอ้โห ชิบหายดูปืนมันดิปืนแม่งน่ากลัวว่ะ
มินิกัน
เฮ้ยไหน โหเนียนเลยเนียนเลย ไปไหนจ๊ะ
ไหนหายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวผมบอกให้
ถือ
เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ
ถือปืนนี้อย่างกับคนเหล็ก
วิธีการเนี่ยพี่วิธีการ
เป็นไหน
นี่
ไหน
หนีอย่างรัวเลยวันนี้
อยู่ไหน
ตรงที่ผมอยู่อ่ะปีนขึ้นไปแล้วครับ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวผม
เฮ้ยเราสู้มันได้ไหมสู้ได้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้มา เอา
เรียบร้อย
ลาไปเลย
ผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกู
มารอบนี้ครับ slasher ห้ามโอ้โห
คืออะไรอ่ะแล้วเราทำอะไรได้ให้เรารอฟันเขาอย่างเดียวเหรอ
เราต้องแอบ
เราทำอะไร
เอ๊ะ
เอา
เอา
ทำไมเป็น hunter อ่ะ
เราคนหัวหน้าห้องจะได้เป็นไอ้นี่ครับจะได้เป็น slasher ครับแล้วก็พยายามเอาตัวรอดอันเนี้ย มีอะไรจับของจริงเลย
มีอะไรจับ
โอ้โห
แต่อย่างแรกอะหลับจับเลย
เอาไว้เตี้ย
ฝั่งผมไม่ทำอะไร
ฝั่งผม ต้องพยายามหลบจากผมครับไม่ก็ฆ่าผมให้ได้
อ๋อต้องหลบเหรอ
มันจะมีไฟฉายไว้ทำไมวะ
ไฟฉายก็เอาไว้ส่องทางครับกับหลบ ไอ้กับเอาไว้ตี
อ๋อมันเอาไว้ตีได้ด้วย
ก็ได้
อ๋อ
เมื่อกี้เหมือนมีแว่วๆนะ
กูนึกว่าต้องไปตามล่า Filllykung ไอ้ห่า
ไม่ใช่ครับผมเนี่ยตามนักล่าเลยเนี่ย
เฮ้ยใครเปิดประตู
เฮ้ยมาแล้วเจะโดนนี้
ใครหัวเขียวใครหัวเขียว อันนี้
พวกเดียวกันเนี่ย
ใครเอ่ย
ใครอ่ะ
ใครเอ่ย
นี่คือใคร
กดนั่งนี่มันกดอะไรวะ
กดนั่งไม่ได้
นั่งไม่มีครับ
เฮ้ยหัวโผล่แอบแอบดีๆดิหัวโผล่แอบไปตรงนั้นก็ได้
โอ้โหแล้วก็พอเวลาหมดเดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่ด้วยครับเดี๋ยวจะมี shotgun มาให้ด้วย
ไอ้เลยค่ะ
ไปแล้วไปแล้วมาอยู่แล้วตรงนี้
ตรงนี้มันเกิดใหม่วะ
เฮ้ยเสียงมันข้างๆอะเสียงเหมือนข้างๆเลยอุ้ย เฮ้ยมันใกล้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ค่อยไป ถ้าเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งจะสนุกมากจริง
ๆใช่ครับแต่ว่าลืมปรับเมื่อกี้
อะไรนะ
ลืมปรับ
ถ้าปรับไว้น่าจะมันอยู่ เฮ้ยเสียงมันเหมือน
ตัววี
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครโดนใครโดนชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อ้าว spectator กันหมดละ
เดี๋ยวก่อนนะประตูเพิ่งเปิดโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าใจเย็นๆมีอะไร
หาย
เดี๋ยวใครวะเนี่ยเดี๋ยวพี่บอสเหรอ
แบบเนียนมากเลย
มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้
ไม่เป็นไรครับใช้ปืนตัดสิน
โคตรกำลังครู พี่บอกว่ายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ผมมายืน
อ๋อมันเด็กขัดกระจก
ใช่ใช่ใช่
พี่บ๊อบชอบถูกระจกก็ไม่บอกแหมเล็ก
ชอบเอาอะไรไปถูๆกระจกหรือเปล่า
ชอบโฉเนี่ยพี่บ๊อบชอบถูกระจกอย่าพวนนะ
ถกอะ
โอ้ แล้วก็พอหมดเวลาพี่ก็เริ่มไล่ล่าผมก็ได้นะ
เอามันจะได้ปืนใช่ป่ะ
ใช่มันจะได้ปืนพี่มันจะได้ปืน
นี่ลุงงี้ก็รอดีกว่าเนี่ย
พี่เขาแอบจนจะสิงเข้าไปในเสาแล้วนะ
<laughs> แต่ไม่ต้องบอกที่นะเดี๋ยวไม่มันเดี๋ยวไม่มันเอ้ยมีเงินตกเขาเก็บเงินด้วย
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยเว้ย
อื้อหือ
โอ้โห
<laughs>
เอ้ยนี่มันห้องเกมเมอร์นี่หว่า
ใช่อุ้ย
แล้วตัวคอมเกม Filllykung
15 วิพี่เตรียมไล่ฆ่าเลย
ตกใจ ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆ
พี่ตังเมื่อกี้โดน
9 8
ตายยังไง
เอาแล้วไงเอาแล้วไงชิบหายผมแล้วเนี่ย
7
โดนยิงตายหน้านี่ทิ่มดินเลย
พอผมโดน
อ้
อ้าว
นี่พี่เตะเลย
าว
เอาเรียบร้อยล่าเลยเอารออะไรอ่ะถือปืนแล้ว
การเลยพี่
เอา
เดี๋ยวคราวนี้ผมต้องหนีของจริงละ ไซโยนาระ
ล่าท้าผีครับ
เอาแล้วจะไปออกไม่ได้
ติดประตู
<laughs>
ติดประตู
เดินไป
ประตู
เตอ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 อันนี้ห้องเอ็กซเรย์ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า
ยิงเลยยิง
เอา
เฮ้ยดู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 
เฮ้ยอย่ามาโอ้ โอ้
ฟินเนอร์
เนี่ยเลยนะ เปิดมาจะเอ๋เลย
โอ้ หัวใจวายกันเลยทีเดียว
ต้องเล่นแบบ
รอบนี้จะไม่เป็นศพแรกแล้วเว้ย
ต้องแบบ first person น่าจะสนุกกว่า
<laughs>
แล้วดูทำท่า
ถ้าเล่น
ดูท่าเต้น ดูท่าเต้น
โอเคมาก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ไม่ผ่าน
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บายครับผมครับ
ชอบผมเจนโดเว้ยเจนโด
แล้วก็อย่าลืมไปดูเช็คช่องคนอื่นกันด้วยนะครับสนุกทั้งหมดเลยนะครับโอเคบ๊ายบาย
เจนโดไงเออเจนโด